นี่บ่ค่ะอ้ายที่เขาเอิ้นว่าคอนโดกบนะคะ
การเลี้ยง ครับใช่แล้วครับอันนี้แหละครับกบคอนโด
ไปเอาไอเดียมาแต่ไสค่ะนี่
ไอเดียตรงนี้ก็เราก็ศึกษาจาก YouTube แหละครับดูเอาแล้วก็มาดัดแปลงคิดค้นวิธีการเลี้ยงเอา
<laughs> อ
ดูศึกืษาเอาครับ
ม นี่เลี้ยงมาโดนแล้วบ่ค่ะนี่
อันนี้กบสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เอาสองอาทิตย์
ครับ ซื้อลูกกบมาตัวละสองบาท
โอ
ค้รับ
ก็เป็นกบพันธุ์หยังค่ะ
พันไม่รู้พันอะไรนะอันนี้บอกตรงๆเลยเพราะว่าเราที่เขาเพาะขายน่ะเราก็ซื้อมาเหมือนกบนากบอะไรนี่แหละครับเขาก็เพาะขายธรรมดานี่แหละครับ
อืม ค่ะ เอาก็คือการการเฮ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะรองพื้น
รองพื้นด้วยซีเมนต์ครับ
โอ
เราเท้ซีเมนต์ในนี้ ครับแล้วเราก็จะมีไอ้ท่ออันเนี้ยไว้อุดรูน้ำ ครับนี่
โอ้ มีแบบว่าน้ำ
ครับแล้วก็ทำท่อระบายน้ำออกครับพอเราจะถ่ายน้ำแล้วก็ดึงท่อนี้ออก
น้ำออก
ครับดึงออกเนี่ย
ค่ะ
น้ำก็จะออกไประบายทิ้งใส่ต้นมะนาว
โอ้
ครับ
โอ้เพิ่นก็จะอยู่กันเป็นชั้นๆอีหลีค่ะพี่น้อง
ใช่ครับมันอยากอยู่ตรงไหนมันในชั้นนี่มันก็มีน้ำมีอะไรอยู่ของมันอยู่
มีลิฟต์บ่อ้ายนี่
ไม่มีครับ <laughs> หาเงินสร้างลิฟต์อยู่
<laughs> เพื่อกบอย่าขึ้นลิฟต์เนาะ
<laughs> นี่เห็นไหมเนี่ยตัวนี้มันอยู่เนี่ยเห็นไหมอยู่ดีดี้
โอ อยู่นิ่งบ่กระโดดหนีเลย
<laughs> ไม่โดดหนีเลย
โอ้ จานนี่
<laughs> จานนี้ให้อาหารครับ
โอ้ ค่ะ
ครับ
เอาอันนี้ก็คือ
ของเราก็จะมีลูกมะนาววางไว้ที่ฝา ฝาปิด
เพื่อหยังคะนี่
กันงูครับ
หือ
มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน กันงูงูที่กลางคืนเนี่ยมันจะมามันก็ได้กลิ่นกบหรือได้ยินเสียงกบมันก็จะมาหากินมันก็จะมุดเข้าไปตามตะแกรง
ค่ะ
พัดลมเนี่ย มันจะกินกบเราเราเอาตรงนี้มาวางมันก็จะไม่มาใกล้
โอ้ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน <chuckles>
ภูมิปัญญาครับ <laughs>
ก็คือเอาเอายางรถเนาะค่ะสามชั้นแม่นบ่อ้าย
ใช่ครับ
แล้วแต่ว่าอยากอยู่กันจักชั้นอยู่บ่คะนี่
ครับ สองชั้นสามชั้นแล้วแต่สะดวกแต่ว่าสามชั้นจะดีที่สุดเพราะว่าสามชั้นกบไม่สามารถกระโดดขึ้นออก
โอ
กระโดดออกได้
้
ครับ
บัดนี้อัน เอ่อสิว่าคอนโดหนึ่งเนาะคอนโดหนึ่งนี่ปล่อยกบเอ่อจักโตค่ะ
ในนี้ถ้าเพื่อความไม่แออัดมาก ก็ถ้ามันเต็มที่แล้วถ้ามันโตเต็มเต็มวัยแล้วก็สักสามสิบสี่สิบตัวก็พอ
โอ้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเพิ่งลองเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ
ใช่
โอ้
เคยลองรอบสองแล้วแหละนี่
อ๋อรอบสองแล้ว
ครับรอบแรกกินหมดแล้ว
กินเบิดแล้ว
ครับก็พอได้ขายไปได้ค่ากบคืนไป
<laughs> โอ้
ครับ
ค่ะ เอาอาจเจอปัญหาหยังแหน่บ่ค่ะอันเลี้ยงแบบนี้ค่ะ
ปัญหาไม่มีเลย
โอ้
เลี้ยงง่ายถ่ายน้ำง่ายเพราะว่าเราทำท่อระบายน้ำออกหมด
ค่ะ
แค่ฉีดน้ำล้างล้างล้างมันก็ไหลออกไปนอกท่อแล้วพอแล้ว
อืม นึกว่าปัญหา
ดูแลง่าย
นึกว่าปัญหาใหญ่บ่ทันกิน
<laughs> ปัญหาปัญหาผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่มาจะไม่ทัน
<laughs>
<laughs> ดูแลง่ายครับเอาเป็นเป็นเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ
อืม โอ้
เลี้ยงง่ายโตไวครับเพราะว่าพื้นที่มันสะอาดอันนี้อันนี้จริงๆเลยนะคือโตไว เนี่ยดูกบสองอาทิตย์
โอ้สองอาทิตย์ถือว่า
ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้ว
ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ครับ อาหารก็ไม่เปลือง
บัดนี้ตามร่องอันนี้เขาเราก็ต้องใส่น้ำไว้ให้เขาแม่นบ่
ครับมีมีครับมี
โอ
มีน้ำอยู่ข้าง้ใน
แล้วแต่เพิ่นสิขึ้นชั้นใดเด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะ
ครับ ถ้าตัวใหญ่มันก็กระโดดขึ้นได้สูง
อ๋อค่ะบัดนี้ระหว่างระหว่างล้อนี่ค่ะต้องเอาหยังแบบว่ามาแปะไว้บ่ค่ะหรือว่า
ไม่ต้องครับวางเทิง
วาง โอ้
วางซ้อนกันเฉยๆครับ
วางซ้อนกันซื่อๆ บัดยางมาตำล้มลงนี่ก็
อ่าบ่เป็นไรครับบ่เป็นไร
<laughs>
<laughs> ยกออกได้ไม่เป็นไร
อ๋อพี่เพิ่นก็สิเอาไอ้อันนี้คือฝาพัดลมเก่า
ฝาพัดลมเก่าครับ
ฝาพัดลมเก่าค่ะพี่น้อง
ร้านของ ร้านขายของเก่าเยอะแยะ
อ๋อ
ครับ
ร้านขายของเก่าเยอะแยะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะค่ะพี่เนาะในการเลี้ยงกบค่ะเลี้ยงง่ายๆพื้นที่
ครับ อ่า
บ่ได้แบบว่า
ใช่ไม่เปลืองพื้นที่ไม่ไปรบกวนอะไรเลย
เปลืองอืม ค่ะก็วางระบบระบายน้ำดีๆเนาะค่ะพี่เนาะ
ครับเราจะไม่ต้องถ่ายน้ำยากไงแค่ดึงท่อข้างในออกปั๊บน้ำระบายลงมะนาวเรา
ค่ะ อืม ค่ะบัดนี้การให้อาหารก็คือใส่จานลงข้างล่างบ่คะหรือหรือจั่งใด
ครับใส่จาน เราก็ยกจานออกมาทำความสะอาดแล้วก็ถึงเวลาก็เอาจานวางแล้วก็ใส่อาหารให้เขา
อืม
ครับ
แต่
ง่าย
พี่แต่ว่าเลี้ยงแบบนี้บ่มีผลต่อการแบบว่าเจริญเติบโตเพิ่นบ่แม่นแม่นบ่จ๊ะหรือจั่งใด
ๆมันเจริญเติบโตดีกว่าที่มันอยู่กับดินอีกนะที่ลองเลี้ยงดูนี่
อืม
โตไวเพราะว่ามันได้กินอาหารครบทุกตัว
ค่ะบ่ได้แย่งกัน
ไม่ได้แย่งกันครับให้อาหารมันครบครับ
บ่ได้แออัดพร้อม อืม
โตไวโตไวครับ
ค่ะเอาพี่น้องคะก็เอาไอเดียคอนโด
ครับ
กบ
ลองไปปรับปรุงใช้ดูครับ
กบคอนโด <laughs> ลองเอาไปปรับปรุงใช้เบิ่งเนาะค่ะพี่เนาะอ่าค่ะเอาคลิปสั้นมาฝากพี่น้องค่ะลองเอาไปปรับเปลี่ยนใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการค่ะสวัสดีค่ะ